รถถังหลักแบบ T-55 สุดยอดรถถังของกัมพูชา T-55 รถถังหลักของกัมพูชา รถถังรุ่นนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นในสมัยสงครามเย็น ในสมัยสงครามโซเวียต และได้ถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าหลักหมื่นคันเลยก็ว่าได้ โดยรถถังรุ่นนี้ได้มีประสบการณ์รบมาในหลาย ๆ สมรภูมิ เช่น สงครามเวียดนาม สงครามตะวันออกกลาง สงครามในฮังการี สงครามในโอกาเดน และสงครามอินเดียกับปากีสถาน T-55 ก็ได้มีส่วนร่วมในสนามรบนี้ด้วย และอีกหลาย ๆ สมรภูมิรบด้วยครับ ข้อมูลและสมรรถนะทั่วไปของรถถังรุ่นนี้ก็คือ เกราะของตัวรถ บริเวณป้อมปืนด้านหน้ามีความหนา 205 มิลลิเมตร บริเวณป้อมปืนด้านข้าง 130 มิลลิเมตร บริเวณป้อมปืนด้านหลัง 60 มิลลิเมตร บริเวณหลังคาป้อมปืนหนา 30 มิลลิเมตร หน้าตัวถังมีความหนาของตัวเกราะอยู่ที่ 120 มิลลิเมตร บริเวณบนตัวถัง โดยตัวรถมีปืนใหญ่ D10T ขนาด 100 มิลลิเมตร และบรรจุกระสุน 43 นัด ซึ่งเป็นปืนหลัก อาวุธรองปืนกลแบบ SGMT ขนาด 7.63 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก DSHK 12 มิลลิเมตร เครื่องยนต์ V55 V54 หรือ V12 ระบายความร้อนด้วยน้ำมีขนาด 500 แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล ตัวรถรุ่นนี้กัมพูชาได้นำมาประจำการในสมัยสงครามเวียดนาม ตัวเลขคร่าวๆก็ประมาณ 300-350 คัน ปัจจุบันทางกองทัพบกของกัมพูชาก็ยังมีประจำการอยู่และยังใช้เป็นรถถังหลักของกองทัพ และรถถังรุ่นนี้ก็ถือว่ามีจำนวนมากที่ประจำการและยังคงอัปเกรดเจ้ารถถังรุ่นนี้อยู่ เพื่อใช้งานได้ภายในกองทัพของกัมพูชา ส่วนไทยเราก็มีรถถังประจำการกองทัพบก เราหลายรุ่น หลายคัน หลายค่าย ที่ยังคงใช้งานได้และมีสมรรถนะที่ดี พร้อมปฏิบัติภารกิจในทุกเมื่อทุกเวลา ทุกสถานการณ์ เมื่อถึงสภาวะที่จะต้องปกป้องผืนแผ่นดิน อย่างรถถังที่ไทยเรามีประจำการล่าสุด รถถัง VT4 ซึ่งเป็นรถถังหลักที่ไทยเราได้นำเข้าจากประเทศจีน เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพ VT4 ถือได้ว่าเป็นรถถังที่ทันสมัยที่กองทัพได้ จัดหาเข้ามาประจำการ โดยราคาต่อคันอยู่ที่ 140-160 ล้านบาท VT4 ได้ถูกพัฒนาขึ้นในปี 2009 สมรรถนะของรถถังรุ่นนี้จะโดดเด่นด้วยปืนใหญ่ขนาด 125 พร้อมสามารถใช้กระสุนยิงได้หลากหลายชนิด เช่น กระสุนเจาะเกราะ กระสุนต่อต้านรถถัง กระสุน HE ระเบิดแรงสูง และกระสุนแบบจรวดที่นำวิถีสร้างความแม่นยำสูงในสนามรบ ในระบบป้องกันตัวของ VT4 จะติดเกราะแบบ ERA พร้อมระบบแบบ Active Protection System ระบบนี้เป็นระบบตอบโต้การโจมตีโดยการยิงกระสุนเพื่อทำลายล้าง หรือเบี่ยงเบนกระสุนจากฝ่ายตรงข้าม พร้อมติดตัวเลเซอร์เตือนภัยในตัวรถ ระบบเหล่านี้ในตัวรถทำให้รถถัง VT4 อยู่รอดในสนามรบสูง และในตัวรถยังมีระบบปรับอากาศ ระบบป้องกันอาวุธชีวภาพ และระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และระบบสื่อสารแบบดิจิตอลในการติดต่อสื่อสาร VT4 น้ำหนักพร้อมรบอยู่ที่ 52 ตัน มีพลประจำรถ 3 นาย อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักอยู่ที่ 23 แรงม้าต่อตัน ความยาวปืนชี้ไปด้านหน้า 10.1 เมตร ความกว้างพร้อมแผ่นปิดสายพาน 3.5 เมตร ความสูงรวมถึงด้านบนป้อมปืน 2.4 เมตร ความเร็วสูงสุดบนถนน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ยอยู่ในภูมิประเทศ 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ 500 กิโลเมตร ปีนลาดชันได้สูง 60% ข้ามคูได้กว้าง 2.7 เมตร ข้ามสิ่งกีดขวางได้สูง 0.85 เมตร ลุยน้ำลึกได้ 4-5 เมตร และเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลพร้อมเครื่องเพิ่ม ID ระบายความร้อนด้วยน้ำการควบคุมไฟฟ้าขนาด 1,200 แรงม้า เครื่องเปลี่ยนความเร็วรุ่น CH 1000B อาวุธหลัก ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร 1 กระบอก และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด 76 มิลลิเมตร ลูกระเบิดควันมี 8 ท่อ ลูกระเบิดสังหารมี 4 ท่อ ระบบควบคุมการยิงแบบ Hunter Killer กระสุนปืนใหญ่รถถัง 38 นัด เครื่องบรรจุกระสุนอัตโนมัติ 22 นัดอยู่ในเครื่องป้อน และความเร็วในการบรรจุกระสุน 8 นัดต่อนาที ในตัวรถถัง VT4 มีระบบการมองเห็นในเวลากลางคืน นี่คือสมรรถนะของรถถัง VT4 คร่าวๆ แต่เราเองก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน พร้อมการซ่อมบำรุงที่ทางจีนได้มีให้มา โดยมีสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเป็นหนึ่งในผู้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ถึงแม้ว่า VT4 จะถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน แต่ไทยเราก็ได้รับผลประโยชน์แน่นอนครับ มาดูรถถังของกัมพูชาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Type 59D สุดยอดรถถังกัมพูชา รถถัง Type 59 ที่กัมพูชามีประจำการอยู่ ก็เป็นรถถังที่ผลิตจากจีน รถถังรุ่นนี้มีประสบการณ์รบหลายสมรภูมิ ตั้งแต่ในปี 1959 ในสงครามเวียดนาม สงครามจีนอินเดีย สงครามอินเดียปากีสถาน ปีพ.ศ. 2508 สงครามอินเดียปากีสถาน ในปีพ.ศ. 2514 สงครามอิรักอิหร่าน สงครามกลางเมืองซูดาน และอีกหลายๆ สมรภูมิรบ Type 59D มีน้ำหนักอยู่ที่ 36 ตัน ความยาวอยู่ที่ 6.04 เมตร ความกว้าง 3.27 เมตร ความสูงอยู่ที่ 2.59 เมตร มีพลประจำรถ 4 นาย อาวุธหลักปืนไรเฟิลขนาด 100 มิลลิเมตร อาวุธรองปืนกลคู่แกน Type 59 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร 2 กระบอก ปืนกลป้องกันภัยทางอากาศ Type 54 ขนาด 12.7 มิลลิเมตร เครื่องยนต์รุ่น 12150L V12 ดีเซล ระบายความร้อนด้วยของเหลว มี 520 แรงม้า ระยะปฏิบัติการ 450-600 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถถังรุ่นนี้ Type 59D ซึ่งกัมพูชาเองก็ยังใช้งาน และยังประจำการอยู่ในกองทัพ และมีประจำการอยู่ราวๆ 100 กว่าคัน ตามมาด้วยม้าเหล็กสุดหล่อของกองทัพบกไทย T-84 Oplot T-84 Oplot เป็นรถถังที่ไทยเราได้จัดหาจัดซื้อจากต่างประเทศ โดยนำเข้าจากประเทศยูเครน ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกแล้วรถถังแบบ T-84 Oplot ถือว่าสวยงามหล่อทีเดียวครับ แต่ก็อย่างว่าครับ ตั้งแต่เริ่มเซ็นสัญญาซื้อการจัดส่งให้กับกองทัพไทยเรา แทบบอกได้เลยว่ายาวนานจริงๆ แต่ก็ได้มาครบตามสัญญาการจัดซื้อจัดหาของกองทัพ T-84 Oplot ถือเป็นรถถังที่ทันสมัยและเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทยเรา T-84 Oplot เป็นรถถังที่ออกแบบมาแข็งแกร่งทนทาน ช่วยให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในสนามรบได้โดยการติดระบบป้องกันแบบ Contact 5 ที่สามารถ ต้านทานกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ T-84 Oplot ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถใช้กระสุนได้หลากหลายประเภท ซึ่งทำให้ T-84 Oplot พร้อมทำลายศัตรูได้ทุกสถานการณ์ และที่สำคัญทำให้ T-84 Oplot โดดเด่น สามารถทำความเร็วได้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 1,200 แรงม้า ทำให้ T-84 เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในสนามรบ และยังมาพร้อมกับระบบไฟฟ้าที่ควบคุมการยิง ทำให้มีความแม่นยำในการยิงสูง T-84 Oplot ถือได้ว่าเป็นรถถังที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงในยุคสมัยนี้ ซึ่งกองทัพก็ได้มีการจัดซื้อมาประจำการจำนวน 49 คัน จากประเทศยูเครน แต่การส่งมอบทำให้เกิดการล่าช้าทำให้ไทยเราเลยสนใจรถถังมาประจำการจากจีนอย่าง VT4 มาทดแทนรถถังรุ่นที่ปลดประจำการ รถถัง T-84 Oplot ถูกสร้างขึ้นจากรถถังหลัก T-80 ของโซเวียต ที่เปิดตัวในปี 1976 และได้พัฒนาขึ้นในครั้งแรกในปี 1994 และเข้าประจำการกองทัพยูเครนในปี 1999 T-84 Oplot มีน้ำหนักอยู่ที่ 46 ตัน ความยาวอยู่ที่ 7.086 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 3.775 เมตร ความสูงอยู่ที่ 2.215 เมตร มีพลประจำรถ 3 นาย เกราะเหล็กคอมโพสิต ERA อาวุธหลัก ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ KBA 3 ขนาด 125 มิลลิเมตร 43 นัด หรือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตร 40 นัด อาวุธรอง ปืนกลคู่ KT 7.62 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร ปืนกลต่อต้านอากาศยาน KT 12.7 ขนาด 12.7 มิลลิเมตร เครื่องยนต์ KMDB 6TD 2 ดีเซล 6 สูบ 16.3 ลิตร 1,200 แรงม้า กำลังต่อน้ำหนัก 26 แรงม้าต่อตัน ระยะห่างตัวพื้นถึงตัวรถอยู่ที่ 0.5 เมตร ระยะปฏิบัติการ 540 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 65-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง T-84 Oplot ถือว่าเป็นรุ่นชั้นสูงที่รวมเอาช่องเก็บกระสุนหุ้มเกราะไว้ในป้อมปืนแบบใหม่